สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้แนนจะพาพี่น้องมาเฮ็ดก้อยหอยเชอรี่นะจ๊ะ อันนี้มาหอยเชอรี่แนนเอาไปลวกแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ้า เฮาก็จะมาปรุงกันเลยจ้ะ แนนจะใส่พริกป่นไปช้อนโต๊ะหนึ่งนะจ๊ะ พริกป่น มะนาวจ้ะพี่น้อง มะนาวแล้วแต่ความมักเด้อจ้ะ เปรี้ยวหวานแล้วแต่เด้อจ้ะพี่น้อง แนนก็จะใส่น้ำปลาร้า เอ้ย น้ำปลาพี่น้อง น้ำปลาช้อนหนึ่งจ้ะ แล้วก็น้ำปลาร้านิดนึงจ้ะ น้ำปลาร้าประมาณช้อนหนึ่งจ้ะ จ้ะ อูมามิจ้ะพี่น้อง <laughs> อูมามิไผบ่กินก็บ่ต้องใส่เด้อจ้ะ แล้วก็ข้าวคั่วจ้ะ ข้าวคั่วแนนใส่ไปช้อนโต๊ะหนึ่งคือกันจ้ะ คนจ้ะพี่น้อง ปรุงรสได้ตามชอบใจเนาะจ้ะพี่น้อง แนนก็จะใส่ต้นหอมผักชีลงไปจ้ะ แล้วก็สะระ อันนี้ต้นผักชีฝรั่งจ้ะพี่น้อง หอมแดงจ้ะ ใส่แล้วก็แนนใส่สะระแหน่ลงไปนำจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วจ้ะ ก้อยหอยเชอรี่ สวัสดีจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคนทั้งฝั่งเมืองไทยกับฝั่งต่างประเทศนะจ้า Hello everyone มาเจอกันอีกรอบนะจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้แนนได้อันก้อยหอยเชอรี่จ้าพี่น้อง ก้อยหอยเชอรี่กะผักแนนมาเป็นสวนบักใหญ่หนึ่งจ้ามื้อนี้จ้า แล้วกะข้าวเหนียว 10 บาทคือเก่าจ้าพี่น้องจ้า มา มาเด้อสุผู้สุคนมากินข้าวแลงนำแนนเด้อจ้าพี่น้องจ้า ตอนนี้กะเที่ยงคืนนะจ้า เที่ยงคืนบ้านเฮากะ 6 โมงอยู่อังกฤษนะจ้าพี่น้องจ้า มาเด้อสุผู้สุคนกินข้าวนำแนนจ้า ก้อยหอยเชอรี่ยามหน้านานี่ หอยเชอรี่คือสิหลายนะจ้าพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อจ้า แซ่บแซ่บ อันนี้แจ่วพริกอันสดแนนเหลือพี่น้อง มากิน แซ่บแซ่บพี่น้อง เมนูบ้านๆ แต่แซ่บแซ่บอันนี้ ใบบัวบกงามงาม ก้อยหอยเชอรี่แซ่บ มาเด้อจ้ะทุกคน กินข้าวแลงนำแนน กินเป็นหมู่กันจ้ะ เผ็ดเผ็ด พริกลาวเผ็ด พริกป่นแนนมันบ่ค่อยเผ็ดพี่น้อง แนนว่าแนนขาดหยัง แนนขาดหมากแลดิดพี่น้อง <laughs> กินทุกมื้อมันขาด แต่มันเป็นจั่งใดบ่ ข้าวเหนียวกะหาแต่นึ่งแล้วใหม่ๆ พี่น้อง กินกับก้อยหอยแซ่บ แนนได้หอยเชอรี่มาจากร้านจีนจ้ะพี่น้อง จักจีนมันจะเอามาจากไสล่ะจ้ะ <laughs> แนนก็บ่รู้ สะระแหน่หลังบ้านงามงาม กินบ่ทันพี่น้อง มันขึ้นหลาย พ่อใหญ่ได้ผัดกะเพรา แนนผัดกะเพราให้ลาวกินจ้ะมื้อนี้ ผัดกะเพราพริกสองเม็ด ตะกี้เรากินแต่ผัดกะเพราเม็ดพริกเม็ดเดียวเดี๋ยวนี้เรากินสองสามเม็ดนะพี่น้อง เรากินเผ็ดเก่งขึ้นคือแน่นี่นะพี่น้อง ขึ้นทีละนิดทีละนิด แซ่บแซ่บจ้ะ คลิปนี้แน่นไปก่อนนั่นจ้ะพี่น้องจ้าไว้เจอกันคลิปหน้าได้จ้าสวัสดีจ้า Thank you everyone for watching. Bye.